สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ตื่นมารวยนะคะ ช่วงนี้ค่ะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ หรือการลงทุนในทุกรูปแบบค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ ช่วงเช้านี้ค่ะ เรามากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันก่อนนะคะ ในตลาดหุ้นค่ะ มาติดตามได้ในช่วงรวยกับหุ้นค่ะ เมื่อวานนี้นะคะดัชนีหุ้นไทยปิดตลาดไปนะคะเกือบจะถึง 1,600 จุดแล้วนะคะอีกประมาณ 10 จุดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนก่อนตลาดเปิดก่อนใครนะคะพูดคุยสดๆในรายการกับเราค่ะกับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CIMB นะคะคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นของบ้านเราตอนนี้นะคะเหลืออีกเพียงแค่
ครับผม
10 กว่าจุดเท่านั้นจะขึ้นไปถึงระดับ 1,600 จุดแล้ว
ก็ถือว่าตัวของ SET Index ของเรานะครับ เรียกว่าเคลื่อนไหวเนี่ยแข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ เป็นผลมาจากในเรื่องของตัวทิศทางนะครับของตัวค่าเงินบาทนะครับที่มีการแข็งค่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ในเรื่องของถ้าเราดูนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ แต่ปรากฏว่าทิศทางนะครับของตัวค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนี้นะครับเรียกว่ามีแนวโน้มแข็งค่านะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นผลนะครับจากในเรื่องของตัวความต้องการนะครับของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่
ดอลลาร์แข็งนะคะ
ต้องการให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่านะครับเพื่อเรียกว่าการค้านะครับระหว่างประเทศเนี่ยเรียกว่าจะมีความได้เปรียบเพิ่มขึ้นนะครับเลยทำให้ทิศทางของตัวค่าเงินบาทนะครับในตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่าแล้วก็หลุดนะครับแนวรับสำคัญที่บริเวณ
ค่ะ
32 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับลงไปที่
ค่ะ
35 บาทนะครับในปัจจุบันนี้ครับผม
ค่ะ ดอลลาร์อ่อนค่าเงินบาทแข็งค่าแล้วมันจะมีผลต่อการลงทุนของนักลงทุนยังไงอะคะ
ครับ ครับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากตัวของ ทิศทางนะครับค่าเงินบาทเนี่ยที่มีแนวโน้มแข็งค่านะครับส่งผลดีนะครับต่อในเรื่องของตัวโฟนะครับที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเรียกว่าในช่วงนี้นะครับจะมีการเรียกว่าไหลเข้านะครับมาซื้อสุทธินะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของตลาดตราสารหนี้นะครับตลาดหุ้นรวมไปถึงตัวตลาดอนุพันธ์บางส่วนด้วยครับผม
แสดงว่ามันเป็นทิศทางที่เหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาลงทุนในหลายๆตลาดในบ้านเราเราก็เลยเห็นการขยับขึ้นของดัชนีหุ้นไทย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะและแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับถ้าเราดูจากตัวของ Dollar Index นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเรียกว่ากำลัง มีแนวโน้มนะครับอ่อนค่านะครับลงไปในช่วงสั้นเนี่ยซึ่งการหลุดนะครับระดับที่บริเวณ 100 นะครับของตัว Dollar Index นะครับยังสะท้อนนะครับหรือว่ายังเรียกว่ามีอาการนะครับในเรื่องของทิศทางนะครับว่าจะมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อจากนี้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะกลางนะครับเพราะว่า ตัวของทางโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับก็เรียกว่าอยากนะครับที่จะให้ในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มอ่อนค่าครับผม
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองนะคะ ดูแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยบ้างค่ะ ตอนนี้ใกล้จะถึง 1,600 จุดแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนได้ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็เราขึ้นมาบริเวณนี้เนี่ยประมาณ 2 รอบแล้วนะคะ
ครับผมใช่ครับในตัวของ ภาพใหญ่นะครับของตัว Set Index นะครับจากชาร์ตนะครับจะเห็นว่าแนวต้านนะครับที่บริเวณ 1,580 นะครับถึง 1,585 ที่เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งเนี่ย Set Index เริ่มยืนได้นะครับแล้วก็เรียกว่าตัวของค่าเงินบาทเองก็สนับสนุนนะครับในเรื่องของการทะลุนะครับแนวโน้มขาลงนะครับในภาพระยะยาวนะครับซึ่งจะมีผลนะครับทำให้แนวโน้มของ Set Index เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,630 นะครับในภาพระยะกลางนะครับประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะครับแนวโน้มของ Set Index มีโอกาสทดสอบ
ค่ะ
1,630 นะครับ แต่ถ้าพิจารณานะครับในแง่ของหุ้นขนาดใหญ่หรือว่าในตัวของ Set 50 นะครับจะเห็นว่าการขึ้นนะครับในรอบนี้เนี่ยอาจจะอ่อนแอนะครับในเมื่อเทียบกับตัวของ Set Index นะครับเพราะว่าตัวของ Set 50 เองหรือหุ้นขนาดใหญ่นะครับปรากฏว่ามีแนวต้านใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,000 กับ 10 จุดนะครับที่ยังต้องเรียกว่าขึ้นมาทดสอบนะครับถ้ายังไม่ผ่านหรือว่ายังไม่สามารถข้ามไปได้เนี่ยความเสี่ยงก็คือในตัวของหุ้นขนาดใหญ่ยังมีโอกาสถูกขายลงมานะครับ
ค่ะ หุ้นขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวก Big Cap ต่างๆแบงก์พลังงานต่างๆนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะในช่วงเมื่อวานนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับในช่วง1สัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องเมื่อวานนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับในตัวของแบงก์เนี่ยจะเห็นว่ามีทิศทางนะครับที่แข็งแกร่งนะครับเมื่อเทียบกับหุ้นกลุ่มหลักๆเนี่ยในตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับโดยเฉพาะแบงก์นะครับมีทิศทางที่แข็งแกร่งนะครับ
เพราะอะไรคะ
เนื่องจากในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาไตรมาสที่1นะครับโดยเฉพาะผลการดำเนินงานของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับออกมาเนี่ยไม่ได้แย่กว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการเอาไว้นะครับโดยเฉพาะตัวของ
ค่ะ
SCB หรือว่าตัวของ KBank นะครับแล้วก็ในตัวของภาพรวมของเศรษฐกิจเองเนี่ยถึงแม้ว่า ไตรมาสที่1นะครับที่ จะประกาศออกมานะครับ
ค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของ NPL ที่อาจจะมีการกลับขึ้นมาบ้างนะครับบางส่วนจากในเรื่องของปัญหาภาคใต้เนี่ยแต่อย่างน้อยนะครับการสะท้อนในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะครับน่าจะส่งผลดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ NPL เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเพียงแค่ในระยะสั้นนะครับเพราะนั้นตัวของนะครับหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ย
ค่ะ ผล ค่ะ
น่าจะยังเป็นหุ้นที่ต้องจับตานะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยเหลือแกลบอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยยังมีแนวโน้มที่ดีในช่วงสั้นนะครับ
ค่ะ ปีที่แล้วกลุ่มแบงก์ดูเหมือนว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปีนี้จะดีกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ใช่ครับ ยังเรียกว่าเป็นลักษณะของการดีแค่ในระยะสั้นนะครับเพราะว่าถ้าดูจากโครงสร้างหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวนะครับในแง่ของภาพรวมเนี่ย
อ๋อ
เซ็ตนะครับในรอบนี้หรือว่าตัวของตลาดเนี่ยเหนือ 1,600 เนี่ยอาจจะมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ความเสี่ยงในแง่ของการขึ้นเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงของการปรับฐานในระยะยาวเนี่ยเกิดขึ้นเพราะนั้นกรอบการขึ้นของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับในช่วงสั้นเนี่ยเร็วและแรงแต่ว่าจะเป็นหน้าของการขึ้นมาเพื่อปิดรอบหรือการจบรอบ
ค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น
อาจจะเป็นในช่วง 1-2 สัปดาห์ไม่เกินนี้
เป็นการเก็งกำไรกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะถ้าภาพรวมจริงๆเนี่ยถามว่าจะดีในระยะยาวไหมเนี่ยมันเหมือนค่อยๆฟื้นแบบนั้นมากกว่า
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ราคาในตอนนี้อาจจะสะท้อนในเรื่องของ
นะคะ
ผลการดำเนินงานเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วเพราะนั้นในแง่ของความเสี่ยงนะครับถ้าเรียกว่าขึ้นเร็วนะครับแล้วจบเร็วนะครับความเสี่ยงหลังจากนี้ก็อาจจะมีการปรับฐานในหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็อาจจะฉุดให้ภาพรวมนะครับของ
ค่ะ
Set Index เนี่ยอาจจะเรียกว่ามีภาพในเชิงลบเกิดขึ้นครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเองหุ้นแต่ละตัวในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ต้องทำยังไงคะ
ครับถ้าเราดูนะครับในตอนนี้นะครับเมื่อวานนะครับ lead ของตลาดเนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่มเป็นหุ้นตัวของ KBank นะครับหรือว่าตัวของธนาคารกสิกรนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรียกว่า ขึ้นมานะครับทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 196 นะครับ gap ด้านบนนะครับยังพอมีโอกาสขยับขึ้นได้นะครับโดยมีแนวต้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 200 ถึง 202 นะครับเป็น gap ที่ตัวของ KBank เนี่ยอาจจะขึ้นต่อในช่วงสั้นนะครับแต่ถ้าพิจารณานะครับใน sector เดียวกันแล้วก็หุ้นที่มีเรียกว่าผลการดำเนินงานใกล้เคียงกันนะครับในขนาดหรือว่าตัวของไซส์เนี่ย SCB ก็มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเทียบนะครับระหว่าง KBank กับ SCB จะเห็นว่า ทิศทางเนี่ยสองตัวนี้เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวของ SCB เนี่ย gap ด้านบนอาจจะค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ KBank นะครับแล้วถ้าเราดูนะครับในแง่ของส่วนต่างนะครับหรือว่า เอาราคาหุ้นนะครับ KBank ลบด้วย SCB นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยส่วนต่างนะครับขยับขึ้นนะครับก็คือราคาหุ้น KBank เนี่ยสูงกว่า SCB นะครับประมาณ 41 บาทนะครับไม่ได้บอกว่า KBank หรือ SCB เนี่ยแพงกว่านะครับแต่บอกว่าจังหวะของการเคลื่อนไหวของหุ้นใน2ตัวนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กัน
ดูเหมือนว่าไปในทางเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจังหวะเนี่ยนะครับเมื่อราคานะครับของ SCB นะครับหรือของ KBank เนี่ยวิ่งห่างนะครับตัวของ SCB เนี่ยประมาณ 40 ถึง 45 บาท มักจะมีเรียกว่าการสวิตช์นะครับหรือการเปลี่ยน นะครับจาก ตัวของ KBank มาถือ SCB แทน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนนะครับอาจจะต้องระวังหรือต้องจับตาในช่วงนี้ก็คือการขึ้นของ KBank ในช่วงสั้นเนี่ยถ้าพิจารณานะครับในแง่ของส่วนต่างตรงนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่า SCB ดูมีความน่าสนใจนะครับมากกว่า KBank ในระยะสั้นนะครับเพราะว่าเมื่อดูจากส่วนต่างตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงนะครับของ
ค่ะ
KBank เนี่ย ระยะสั้นขึ้นต่อได้แต่ถ้าดูจากโครงสร้างหรือว่าทิศทางเนี่ย SCB น่าจะแข็งแกร่งหรือว่ามีแนวโน้มที่ดีกว่าตัวของ KBank ในระยะกลางต่อจากนี้ครับผม
ค่ะก็คือไทยพาณิชย์น่าสนกว่ากสิกรไทยนะคะไปที่
ใช่ถูกต้องครับ
Sector อื่นๆเป็นยังไงบ้างคะดูแนวโน้ม
สำหรับในตอนนี้นะครับถ้าเราดูในแง่ของโครงสร้างนะครับถ้าเราดูจากตัวของภาพนะครับของ Set Index เนี่ยถามว่า 1,630 มีแนวต้านหรือว่ามีเป้าเนี่ยมายังไงนะครับถ้าดูจากในแง่ของกรอบการเคลื่อนไหวนะครับปรากฏว่า รอบนี้นะครับถ้าดูจากเรียกว่าแนวต้านนะครับของแนวโน้มขาขึ้นนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ Set Index นะครับจะมีเรียกว่าแนวต้านของกรอบขาขึ้นนะครับอยู่ที่ 1,630 นะครับเป็นแนวต้านด้านบนนะครับพร้อมกับ
ค่ะ
แนวต้านนะครับของระดับ เรียกว่าบวก 10% นะครับของเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะของการขายทำกำไรของนักลงทุนทั้งในระยะกลางแล้วก็ในระยะยาวด้วยครับผม
ค่ะ
ในภาพระยะสั้นนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ SET Index นะครับให้แนวรับนะครับเอาไว้ที่ 1,580 นะครับแล้วก็มีแนวต้านใหญ่นะครับอยู่ที่ 1,610 ถ้าขึ้นไปทดสอบเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าแรงขายเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับที่ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากภาวะในเรื่องของการกังวลในเรื่องของสต็อกหรือว่า supply นะครับกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในตัวของหุ้นนะครับหรือว่าทิศทางของตลาดในระยะสั้นนะครับสัปดาห์นี้ต่อเนื่องสัปดาห์หน้านะครับยังคงเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับตามด้วยหุ้นในกลุ่มสื่อสารแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
Energy อาจจะกดนะครับให้ Set Index เนี่ยระยะสั้นอาจจะเรียกว่า sideway อยู่บริเวณ 1,600 แถวๆนี้ก่อนครับผม
ค่ะ
ที่เรามาดูในหุ้นนะครับที่เรียกว่าอาจจะมีความเสี่ยงนะครับของตัวตลาดนะครับถ้าสมมติว่าขึ้นต่อเหนือ 1,600 นะครับความเสี่ยงที่เราต้องระวังนะครับก็คือการขึ้นไปเพื่อจบรอบนะครับสิ่งที่ผมยังเรียกว่าไม่ทิ้งน้ำหนักหรือว่าให้โอกาสในการเกิดขึ้นนะครับของตัว Set Index เนี่ยหลังจากเหนือ 1,600 หรือขึ้นไป 1,630 นะครับก็คือการปรับฐานนะครับที่ตัวของ Set Index เนี่ยอาจจะลงแรงๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะลงไปทดสอบ 1,500 หรือต่ำกว่านั้นในภาพระยะยาวเพราะนั้นเหนือ
ค่ะ
1,600 ในจุดนี้นะครับเข้าเร็วออกเร็ว
ขายนะคะ
เข้าเร็วออกเร็วนะครับก็คือการซื้อเน้นเป็นเพียงแค่การเก็งกำไรใช่ครับแล้วก็พร้อมกับมีการขายนะครับเมื่อมีเรียกว่ากำไรเนี่ยเกิดขึ้นนะครับเมื่อเหนือ
ค่ะ เก็งกำไรเท่านั้นนะคะ
1,600 จุดในตัวของภาพรวมของตลาดครับผม
ค่ะ เพราะว่าถ้าดูเราขึ้นมาทดสอบหลายครั้งแล้วนะคะแล้วก็มันก็ต้องมีการขายทำกำไรกันบ้างเพราะว่ามันเป็น
ใช่ครับ ครับผม
ยอดที่ต้องทำพยายามผ่านไปให้ได้
ใช่ครับแล้วก็
เหมือนพยายามจะ new high ให้ได้
ถ้า จะบวกมากๆเนี่ยค่าเงินบาทนะครับมันจะต้องลงไปลึกมากๆนะครับอาจจะต้องเข้าใกล้บริเวณ
ต้องแข็งสุดๆ
34 18.50 บาทนะครับต่อดอลลาร์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ sentiment นะครับในภาพระยะสั้นมากกว่าระยะยาวเพราะว่าในตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมันออกมาดีขึ้นแล้วดีขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตัวเลขของทางฝั่งไทยเนี่ยอาจจะยังดีไม่เท่ากับทางฝั่งสหรัฐที่ประกาศออกมาเพราะนั้นเมื่อทิศทางค่าเงินบาทนะครับในภาพระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องเลยนะครับการขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันเลยมีความเสี่ยงหรือการขึ้นจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่าการลงทุนครับผม
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพของตลาดนะคะส่วนวันนี้เองนะคะการกำหนดกลยุทธ์คุณเป็นยังไงคะแล้วก็มี
ใช่
top pick ไหมคะ
ครับในวันนี้นะครับเนื่องจากตัวของตลาดเนี่ยอาจจะเน้นหุ้นเรียกว่าในตัวของขนาดใหญ่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนไปนะครับถ้าเป็นหุ้น Big Cap นะครับก็เน้นไปที่ SCB นะครับเมื่อเทียบกับตัวของ KBank นะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นใน ขนาดกลางนะครับหรือว่าไซส์รองลงมานะครับแล้วก็มีในเรื่องของ
ค่ะ
Gap นะครับที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับวันนี้ผมแนะนำนะครับในตัวของ EPG นะครับหรือว่าตัวของ Eastern Polymer Group นะครับเนื่องจากในตัวของโครงสร้างราคานะครับมีการสร้างฐานนะครับเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับที่ระดับ 13.20 บาทเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในแง่ของภาพในระยะสั้นเนี่ยเริ่มมีเรียกว่าการขึ้นมาทดสอบนะครับแนวโน้มของขาลงในระยะยาวนะครับที่บริเวณ 13.8 ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับ EPG นะครับจะมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่บริเวณ 15 นะครับได้ขึ้นไปทดสอบเพราะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับตัวของ EPG นะครับค่อนข้างน่าสนใจในแง่ของภาพทางเทคนิคแล้วก็ตัวของ Fundamental นะครับ ก็ยังมีมุมมองในเชิงบวกนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับที่จะประกาศออกมาในไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะยังมีความแข็งแกร่งนะครับซึ่งสอดคล้องกับในเรื่องของตัวทิศทางของราคาหุ้นที่เริ่มมีการขยับขึ้นมาครับผม
ค่ะสุดท้ายนะคะขอแนวรับแนวต้านดัชนีในวันนี้นะคะแล้วก็ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันด้วยค่ะ
ครับในวันนี้นะครับกรอบอาจจะค่อนข้างกว้างสักนิดนึงนะครับก็คือให้แนวรับนะครับเอาไว้ที่
ค่ะ
1,580 แล้วก็ต้านหลักนะครับที่ 1,600 นะครับน่าจะยังมีลุ้นนะครับขึ้นไปทดสอบแล้วก็ด่านใหญ่นะครับในสัปดาห์นี้ก็คือ 1,610 จุดครับผม
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนเช้านี้ก่อนใครนะคะในช่วงรวยลงทุนนะคะแล้วก็รวยกับหุ้นในรายการของเราวันนี้ต้องกราบขอบคุณคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ประเด็นข่าวด้านเศรษฐกิจในช่วงนี้นะคะสิ่งที่จะต้องจับตานะคะคือเรื่องของรถเมล์ NGV นะคะจะมีความคืบหน้ายังไงติดตามได้ในช่วงข่าวจากห้องค้าค่ะ ข่าวจากห้องค้าในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องราวของรถเมล์ NGV นะคะก่อนที่จะไปเจาะลึกในส่วนของรถเมล์ NGV มาดูผลการดำเนินงานของปตท.กันก่อนในการขายก๊าซ NGV นะคะปรากฏว่ายังขาดทุนอยู่นะคะปีที่แล้วก็ขาดทุนปีก่อนหน้านู้นก็ขาดทุนนะคะถึงแม้ว่าตัวเลขการขาดทุนจะลดลงเรื่อยๆนะคะโดยในปี 2558 ปตท.ขาย NGV ขาดทุนไปหมื่นล้านนะคะส่วนปีที่แล้วค่ะ 2559 ปตท.ก็ยังขาย NGV ขาดทุนอีก 5,000 ล้านนะคะจะเห็นได้ว่าสัดส่วนการขาย NGV เนี่ยมีผลขาดทุนลดลงนะคะแต่ว่าก็ไม่บวกสักทีนะคะเพราะฉะนั้นเองค่ะทางประธานเจ้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะคุณวิรัตเอื้อนนฤมิตนะคะท่านก็เลยอยากจะมีการขยับปรับขึ้นราคาก๊าซ NGV ที่ให้บริการอยู่นะคะทั้งการขายทั้งรถยนต์สาธารณะการใช้จ่ายในส่วนของค่าชดเชยขนส่งตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูกันจริงๆเนี่ยต้นทุนของการขายเนี่ยมันยังไม่สะท้อนราคาที่แท้จริงที่ขายอยู่นะคะแล้วก็ปตท.เองเนี่ยก็อุดหนุนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้รัฐบาลจะพยายามให้มีการประกาศขึ้นราคามาบ้างแล้วสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากขึ้นแต่ก็ยังต้องอุดหนุนอยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นทางปตท.เองก็เลยอยากจะขอขยับขึ้นราคาก๊าซ NGV นะคะโดยก็ขึ้นตามทิศทางของการใช้ก๊าซเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าปีนี้คิดว่าความต้องการใช้ก๊าซ NGV เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 1-2% จากปีที่แล้วประมาณ 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะก็ต้องจับตารอดูค่ะว่าจะมีไฟเขียวนะคะจากทางรัฐบาลให้มีการประกาศขึ้นก๊าซ NGV หรือไม่นะคะในขณะที่ข่าวคราวของรถเมล์ NGV ที่หลายคนรอใช้อยู่นะคะก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ยังไงนะคะเพราะว่ายังคงติดคดีฟ้องร้องคาราคาซังกันอยู่นะคะหลังจากที่ล้มประมูลกันไปหลายครั้งค่ะล่าสุดนะคะการประมูลที่ทางบริษัทเบิร์สรินกรุ๊ปนะคะสามารถชนะการประมูลของบริษัทชอทวีได้แล้วก็นำเข้ารถเมล์ NGV 489 คันเข้ามาได้แต่ก็ยังติดในด้านของการจำหน่ายนะคะตัวภาษีนะคะที่ทางกรมศุลกากรเองบอกนะคะว่าต้นกำเนิดเนี่ยตกลงมาจากจีนหรือมาเลเซียกันแน่นะคะต้องชำระภาษีก่อนเข้านะคะก่อนนำมาให้บริการค่ะซึ่งทางประธานของบริษัทเบสรินกรุ๊ปนะคะคุณคณิตเองท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการไป ดำเนิน คดีตามกฎหมายในกรณีที่บริษัทไม่มีความผิดนะคะขณะเดียวกันได้มีการยื่นหนังสือต่อสนช.ด้วยนะคะเพื่อขอใช้สิทธิ์ลดอัตราอากรสินค้ากำเนิดอาเซียนนะคะเพราะว่าเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรนั้นไม่มีอำนาจในการดำเนินการก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการดำเนินการนั้นเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ในขณะที่ฝั่งของ กรมศุลกากรเองนะคะวันนี้จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าของการนำเข้ารถเมล์ NGV ช่วงประมาณ 10 โมงเช้าค่ะเพราะฉะนั้นต้องจับตารอดูนะคะที่เรียกว่าเป็นมหากาพย์จริงๆสำหรับรถเมล์ NGV ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรายังคงอยู่กับคุณหมอสุวินไกรภูเบศรนะคะผู้ก่อตั้งแบรนด์ Beauty Buffet ค่ะวันนี้จะไปดูของสะสมอีกหนึ่งอย่างของท่านนั่นก็คือรถซุปเปอร์คาร์กลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ